อ่ะในที่นี้ใครต้องการมียอดขายเพิ่มบ้างครับ ยกมือนิดนึงครับ โอเค ขอบคุณครับ การเพิ่มยอดขายฮะมันมี 3 ปัจจัยสำคัญนะฮะ1ครับสินค้าบริการคุณต้องดีนะครับ 2 คุณต้องมีบุคลากรที่เก่งนะฮะและ 3 ครับ คุณจะต้องมีเครื่องมือที่ตอบโจทย์และก็ทันสมัยครับ วันนี้ครับผมอาจารย์เกียรติครับเพิ่มยอดขาย ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าท่านจะพัฒนาบุคลากรท่านได้ยังไง และผมมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะช่วยตอบโจทย์ท่านนะครับ เราครับทำธุรกิจนะในเรื่องของการสถาบันฝึกอบรมนะฮะช่วยในการลดต้นทุนครับเพิ่มกำไร แล้วก็พัฒนาบุคลากรครับ ตัวอย่างครับผมมีโอกาสได้เข้าไปรับใช้นะในทั้งเป็นหน่วยงานราชการนะครับ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษานะรวมถึงครับสมาคมองค์กรต่างๆ ตลอดเวลา 10 กว่าปีที่ผมมีโอกาสเข้าไปให้บริการนะครับนอกเหนือจากผมเองแล้วครับผมมีบริการแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะส่วนที่ 1 ก็คือเรื่องของการฝึกอบรมนะครับตั้งแต่ครั้งหนักของที่เป็น Public นะสื่อสาธารณะนะครับเป็น in-house training นะครับ3คน 5 คนว่ากันไปหรือเป็นกลุ่มนะครับหรือเป็นหนักของตัว private ก็สามารถทำได้นะครับมีงานทางด้านที่ปรึกษาครับเข้าไปปูพื้นฐานให้กับท่านนะครับ ตั้งแต่การเริ่มต้นทำธุรกิจครับเติบโตขยับขยายทำยังไงนะครับและที่สำคัญครับเรามีเครื่องมือที่จะไปช่วยตอบโจทย์ให้กับองค์กรธุรกิจท่านครับมีหลายเครื่องมือครับวันนี้ผมจะแนะนำให้ท่านรู้จัก 1 เครื่องมือนะครับผมยังมีทีมงานวิทยากรนะครับที่ปรึกษาต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นทางด้าน AI นะฮะทางด้านการตลาด ทางด้านการขาย ทางด้านการลดต้นทุนนะฮะทางด้าน telesales นะไม่ใช่แก๊ง call center นะฮะหรือการพัฒนาบุคลากรครับหรือทางด้านเรื่องของการทำ branding เรื่องของตัวลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับตัวอย่างงานนะครับผมมีโอกาสเข้าไปบรรยายให้กับรัฐสภาครับหน่วยงานนะทางด้านการสื่อสารนะครับหน่วยงานที่เป็นทางด้านภาครัฐครับของกรมชลประทานนะครับหรือบรรยายเรื่องของตัว TikTok ครับให้กับกลุ่มเพื่อนๆตัวอย่างนะครับมีตัวอย่างผลงานหนังสือครับที่เป็นลักษณะของ Social App Proof นะครับกว่า9เล่มโดยส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการตลาด เครื่องมือที่ผมมีแล้วก็ช่วยท่านได้นะครับ นั่นก็คือตัวแอปพลิเคชันที่เราพัฒนานะครับไป plug in กับตัว Line OA ครับช่วยท่านเพิ่มกำไรลดค่าโฆษณานะครับด้วยการตลาดแบบบอกต่อนะครับบอกต่อโดยใช้เทคโนโลยีนะครับทำยังไงครับ ท่านไปใช้บริการและท่านชอบบริการที่นั่นนะครับไปร้านอาหารไปคลินิกเสริมความงาม และท่านแชร์โปรโมชั่นให้กับเพื่อนนะครับนั่นหมายความว่าครับลูกค้าเก่ามีโอกาสในการจะซื้อซ้ำและลูกค้าใหม่เราก็ได้มาฟรีๆจากการแนะนำของเพื่อนผ่านแพลตฟอร์มครับเราไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาครับเพราะเพื่อนเราเป็นคนทำการตลาดให้ผ่านแพลตฟอร์มนะครับเราไม่ต้องจ่ายให้กับ Facebook TikTok ต่างๆ ว่ากันไปนะครับเอาเงินส่วนนั้นครับมาจ่ายให้กับลูกค้าของเราคุ้มค่ากว่าเยอะนะครับ ลูกค้าเพิ่มครับแบบไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาเพิ่มนะครับเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนคนครับ ตัวอย่างครับไม่ว่าเป็นคลินิกเสริมความงามครับ ร้านทันตกรรมนะครับร้านอาหารสัตว์เลี้ยงนะฮะต่างๆมากมายนะครับนี่เป็นตัวอย่างกว่า 3,000 ธุรกิจนะครับที่มีโอกาสได้ใช้แล้วจุดแข็งเราครับ เรื่องของตัวเครื่องมือครับใช้ต้นทุนต่ำมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับการโฆษณาครับเราใช้แค่หลักร้อยกว่าบาทต่อวันเท่านั้นเองทีมงานของเราครับเป็นทีมงานที่มีคุณภาพมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะครับผมกำลังมองหาคลินิกเสริมความงามนะครับร้าน wellness ร้านสปาต่างๆที่ต้องการจะเพิ่มยอดขายต้องการลดค่าโฆษณาครับหน่วยงานองค์กรภาครัฐภาคเอกชนนะครับและก็ฝ่าย HR นะครับคำพูดที่ท่านอาจจะได้ยินต่อไปนี้นะครับสามารถแนะนำให้กับผมได้เลยนะครับเขาอยากจะลงโฆษณาหรือลดค่าโฆษณาบอกผมมาได้เลยนะครับอยากเพิ่มยอดขายครับทักมาหาผมครับหรือต้องการหาวิทยากรในการฝึกอบรมก็พูดคุยกันได้ครับคำพูดเปิดบทสนทนาครับยกตัวอย่างเช่นท่านมีเพื่อนที่เป็นคลินิกเสริมความงามนะอาจจะถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างในส่วนของคลินิกตอนนี้มีแผนในการเพิ่มยอดขายไหมถ้าเขามีแผนก็อาจจะแนะนำอาจารย์เกียรติครับเข้าไปจัดหลักสูตรอบรมแล้วก็มีเครื่องมือในการเพิ่มยอดขายให้กับเขานะครับหรือฮะอาจจะลองถามเขาครับว่าที่คลินิกที่ร้านสปาที่ร้านนวดครับมีการลงโฆษณาเยอะไหมอยากจะลดค่าโฆษณาหรือเปล่านะครับอาจจะแนะนำผมไปครับผมมีเครื่องมือในการลดค่าโฆษณาครับ โอเคนะครับ ถ้ามีทีมการตลาดอยู่แล้วครับก็แนะนำผมไปได้นะก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องไม้เครื่องมือที่ตอบโจทย์ให้เขานะครับระบบใช้ได้ดีจริงไหมนะครับก็ตอบว่าใช้กว่า 5,000 ธุรกิจแล้วนะครับ not match ครับก็ผมไม่รับเกิน 30 วันนะกรณีที่เป็นเครดิตนะครับบริษัทที่ไม่มีการลงโฆษณาก็ไม่ได้รับนะครับโอเคนะถ้าหากท่าน อยากรู้มากกว่านี้ครับติดต่อผมมาได้เลยครับที่เบอร์และข้อมูลต่อไปนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ